วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา นายธเนศ เพชรสุวรรณ รองผู้ว่าการททท.ด้านตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้ ร่วมกับนายสันติสุขคล่องใช้ยา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการบินไทยแอร์เอเชีย แถลงข่าวการดำเนินงานร่วมกันในการส่งเสริมการเดินทางของนักท่องเที่ยวจากตลาดระยะใกล้ที่สอดคล้องกับแผนการบินภายในภูมิภาคของแอร์เอเชีย ณ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานใหญ่ โดยนายธเนศ เพชรสุวรรณ รองผู้ว่าการททท.ด้านตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้มองว่าการเดินทางท่องเที่ยวของตลาดต่างประเทศเข้าไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีแนวโน้มดีขึ้นด้วยปัจจัยสนับสนุนทั้งเรื่องการกระจายวัคซีนที่เข้าถึงประชากรโลกมากขึ้น นโยบายการรับมือและการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับโควิดของชาติต่างๆเพื่อให้ประเทศเดินหน้ากลุ่มประเทศในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกเริ่มผ่อนคลายมาตรการคุมเข้มในการเดินทางข้ามพรมแดนในส่วนความร่วมมือจากไทยแอร์เอเชียตั้งแต่เดือนเมษายนนี้ไทยแอร์เอเชียได้ทยอยเปิดเส้นทางบินระหว่างประเทศต่อเนื่องครอบคลุมตลาดอาเซียนและเอเชียใต้ เจ็ด ประเทศได้แก่กัมพูชา มาเลเซีย มาลดีฟ สิงคโปร์ เวียดนาม อินโดนีเซีย และอินเดีย รวม สิบแปด เส้นทาง